สวัสดีลิงเกอร์ ทำอะไรจ๊ะ นี่ทุกอย่างในบ้านนี่คือเอาที่สบายใจเลยใช่ไหม กัดทุกอย่างที่อยู่ในบ้าน ไม่รู้ว่าขยันหรือว่าเป็นนิสัยของนก <laughs>
ก็เป็น
ยายว่าน่าจะเป็นนิสัยของนกแก้วซันคอนัว
ไม่ใช่
เธอชอบมากเลยกับการเล่นผ้าม่านกัดทุกอย่าง แม้กระทั่งที่หนีบ ลิงโก้กินแอปเปิลเหรอ อร่อยไหม วันนี้เลี้ยงลิงโก้ในบ้านอีกแล้ว ลิงโก้ชอบมาอยู่ในบ้านมากเลย ขอให้เธออยู่ในบ้าน จะอยู่นานแค่ไหนเธอก็อยู่ได้ เนี่ย ชอบมากกับการที่อยู่ในบ้านนี่ใช่ไหมลิงโก้ หันหน้ามาหน่อยจ้าลิงโก้ เล่นอยู่ในบ้านนี่แหละ มีความสุข <laughs> กินไปกินไป กินเยอะๆนะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ นี่คือลิงโก้ค่ะ เลี้ยงในบ้านค่ะ เลี้ยงง่ายมากค่ะ ขอให้มีกิน กินทุกอย่าง เสียงดังนั่น จะได้กินอาหารแล้วนั่นนั่นคึกคึกคึก คึก จะได้กินข้าวแล้ว อ้าวพากัน คึกคักใหญ่เลย บินไปแล้ว ซันนี่กินอาหารแบบนี้ได้แล้ว อันนี้คือลิงโก้นะคะนี่ ลิงโก้นี่หัวเธอจะเข้มกว่าสีเธอ โอ้ย ทั้งนกทั้งหมาพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ บ้านยายหนูจะ มีทุกอย่าง ความสุขเล็กๆ ความสุขน้อยๆ เล่นกับนกจ้า ม่วนหลาย น่ะ เสียงเจ้าเตี้ยบีเบอร์กะเฮา เฮาได้เฮาดีเนาะ เอา กินย่างอร่อยเลย สองตัวนี้ก็ย่างอร่อยอร่อยเลย อร่อยไหมซันนี่ ซันนี่กับลิงโก้ ก้มกินกระมุงกระมิง เอา ตาเนี่ย อร่อยไหมจ๊ะ สองตัว กินอย่างมีความสุขเลย ซันนี่ ซันนี่ก็กิน ลิงโก้ก็กิน อ้าว ลิงโก้ก็มุดเข้าไป กินอะไรเนี่ย นั่น จะทำหกนะ เดี๋ยวทำหก เดี๋ยวนกกระจิบก็มากินด้วย ห้ามทำหกนะลิงโก้นะ ห้ามทำหก นี่ กินด้วยกัน แบ่งกันกิน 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 สวัสดีลิงเกอร์ ทำอะไรอยู่จ๊ะ เสียงนกเขาขันได้ยินไหมนะลิงโก้มัวแต่กินอาหารอยู่เนี่ย กินอะไรจุกจิกจุกจิก กินอะไรจ๊ะ ซันนี่ก็หันแต่ข้างมาข้างหลังมาซันนี่ มีนกกางเขนมาด้วย มีเพื่อนซันนี่มาด้วยซันนี่ เพื่อนนกป่ามาหากิน ได้เอ๋ ซันนี่กับลิงโก้ กินโชว์ใหญ่เลย เสียงนกเขาก็กรอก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  ดูนกแก้วซันคอนัวกินอาหารกัน อร่อยไหมลิงโก้ อร่อยไหมจ๊ะลิงโก้ลิงโก้อร่อยไหมไม่สนใจเลยลิงโก้กับซันนี่ไม่สนใจเลย ไม่สนใจเลยเนี่ย กินอย่างเดียว